ขอให้สุขทั้งกายขอให้สุขทั้งใจอยากจะเป็นอะไรได้ดังใจต้องการขอให้ป่วยแป๊บเดียวให้เป็นวัดสามวันแล้วทุกวันจากนั้น Hôm nay đi. Buya khang ta. Happy birthday. Ba mai am mai co happy birthday. Lẽo, happy birthday. Khói